สวัสดีค่ะทุกคน ดูสิคะในหม้อนี้มีอะไร ในหม้อนี้มีสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล แล้วก็ ดอก hyldeblomst ค่ะ hyldeblomst คุณแม่น้องข้าวทำ saft น้ำผลไม้ค่ะ เขาเรียกน้ำผลไม้ hyldeblomst แล้วก็เอาสตรอเบอรี่จากสวนนะคะที่เก็บมาใส่ผสม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปก็คือกรองนะคะ เรามากรองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้ำผลไม้ สามกษัตริย์นะคะ ค่ะ เทกรองแบบนี้เลยค่ะ ปกติแล้ว hyldeblomst นะคะ ดอก hyldeblomst ถ้าสมมุติว่า ไม่ได้ผสมกับ น้ำมะนาว เอามะนาวใส่ลูกหนึ่งนะคะ ไม่กินมะนาว หรือว่าอย่างผลไม้อย่างอื่นเนี่ย มันก็จะมีสีออกขาวใสๆนวลๆนะคะ แต่นี่ผสมกับสตรอเบอรี่มันก็จะออกเป็นสีของสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสีสวยเชียวค่ะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ hyldeblomst ค่ะ ตัดเอาเฉพาะ เนี่ยค่ะ ตัดเอาเฉพาะดอกมันเลย มันจะหอมมากเลยค่ะ ตัดเอาเฉพาะดอกประมาณครึ่งกิโล แล้วก็บางคนก็จะใส่มะนาว2ลูก บางคนก็เป็นส้มนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบอะไร แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เอาความสะดวกความสุขของตัวเองเป็นหลักเลยค่ะ อันนี้คุณแม่น้องข้าวใช้ แอปเปิล1ลูก แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะที่เรามี ค่ะ แค่นี้ค่ะ น้ำตาล3ถ้วยค่ะ 3ถ้วยตวง เสร็จแล้วเสิร์ฟได้ค่ะ น้ำ hyldeblomst สตรอเบอรี่นะคะ หน้าตา กรองคือไม่ได้ต้มมากค่ะ ก็ต้มเฉพาะแค่พอกิน เดี๋ยวเราจะ ไป
ค่ะ น้ำ hyldeblomst กับสตรอเบอรี่จากสวนนะคะ 1 กิโล ก็ได้น้ำออกมาใน2ขวด พร้อมกับเราดื่มไป3แก้ว 2ขวด ขวดนี้ก็ประมาณ 700 มิลลิลิตรนะคะ 0.7 ลิตรค่ะ ก็ได้ประมาณอย่างนี้ น้ำมันสีสวยมากเลยค่ะ เป็นสีของสตรอเบอรี่ค่ะ สดชื่นค่ะ แก้กระหายได้ดีเป็นดีเยี่ยมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามานี่เลยชิม hyldeblomstsaft กันค่ะ <laughs> น้องข้าวก็ชิม hyldeblomstsaft น้องข้าวบอกว่าแม่รู้ไหมว่ามันทำยังไง อีน้ำดอก hyldeblær น่ะ ไม่ต้องต้ม <laughs> น้องข้าวบอกว่าที่โรงเรียนครูบอกก็ไม่ต้องต้มนะแม่ ให้เอา hyldeblær เนี่ยใส่ในน้ำเย็น แล้วก็ทิ้งไว้1อาทิตย์ กลิ่นของดอก hyldeblær เนี่ย ก็จะ ทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็ กลิ่นเนี่ยก็จะแบบเหมือนหอมระเหยสู่น้ำเหมือนกับ น้ำดอกมะลิอะค่ะ น้ำดอกมะลิบ้านเราเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้มเนาะเราก็เอาดอกมะลิเนี่ยแช่ในน้ำเย็นใช่ไหมคะเราก็จะได้น้ำดอกมะลิไปทำขนมต่างๆน้องข้าวบอกว่า แม่ถามน้องข้าวไปเอาสูตรนี้มาจากไหนน้องข้าวบอกว่า ที่โรงเรียนมีต้น hyldeblær ค่ะเขาก็เอา เก็บดอกมาช่วงนี้นะต้องรีบเก็บนะคะเพราะว่ามันเริ่มบานรีบเก็บถ้าไม่งั้นเนี่ยแมลงตัวเล็กๆสีดำมันจะเกาะเต็มเลยค่ะตรึม <laughs> จะเกาะเต็มตรึม อร่อยมาก คือไม่ต้องใส่น้ำตาลมากนะคะ ปกติแล้วเนี่ยทาง เวลาเราไปซื้อทางร้านเนี่ยเขาจะใส่น้ำตาลมาก แล้วก็เราต้องไปเจือจางกับน้ำคือเศษ1/4อะไรอย่างเงี้ย คือน้ำ hyldeblær เข้มข้น1ส่วน แล้วก็น้ำ4ส่วน แต่คราวนี้แม่น้องข้าวไม่ได้ใส่น้ำตาลมาก มันก็จะไม่ต้องเจือจาง คือมันจะหอม หอม hyldeblær ผสมกับสตรอเบอรี่ที่ใส่ไปค่ะ อันนี้จะเป็นการต้มด้วยไฟอ่อนประมาณ 10-15 นาที ไฟอ่อนก็คือประมาณ 80 องศานะคะ เพื่อฆ่าเชื้ออะไรต่างๆ อันนี้เดี๋ยวจะลองมาทำสูตรน้องข้าวกันนะคะว่าไม่ต้องต้มแช่เหมือนน้ำดอกมะลิ แล้วก็ ทิ้งไว้1อาทิตย์ค่ะ 1อาทิตย์ ก็เอามากรองใส่ขวด แต่คราวนี้ถ้ามันจะเป็นลักษณะของ อะไรการเย็นใช่ไหมคะ แบบนั้นอะการเย็น ก็คือมันอาจจะแบบ วิตามินอะไรต่างๆมันก็จะอยู่ในยังอยู่ค่ะ มันไม่ได้สลายไปไหน แต่ถ้าต้มเนี่ยก็คือต้องไม่ต้มเกินความร้อน 80 นะคะ ไม่เช่นนั้นคือ คุณค่าทางสารอาหารวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่มันอยู่ใน hyldeblær มันก็จะถูกทำลายโดยความร้อนไปด้วยค่ะ เรามาดื่มน้ำ hyldeblær กันค่ะ ชื่นใจ อากาศร้อนมากๆก็ใส่น้ำแข็งนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง ไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยค่ะ ดื่มดีที่สุดก็คือใส่น้ำแข็งแล้วก็แช่ตู้เย็นเย็นๆชื่นใจนะคะ แก้กระหายได้ค่ะ โอเค เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมติดตามคลิปใหม่ๆของคุณแม่น้องข้าวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ